เก๊าท์ กรดยูริกสูง หรือว่าปวดนำข้อ นำข้อเข่า ข้อตุ้มโมง อันเนื่องเกิดจากกรดยูริกสูง ผู้ใดเป็นฟังดีๆ แก้เก๊าท์ ลดกรดยูริก ผู้ใดเป็นสูงๆ นี่ลดลงได้ดีมากนะครับ รวมถึงแก้ตุ่มมดมานพร้อม แบบจุดปุ๊ดแหละ ตุ่มมดมาน <laughs> บ่ต้องเกา บ่ต้องคันอีกต่อไปเลยแหละนะครับ สุดยอดสมุนไพร
ลำต้นหรือเถารางจืด ลักษณะใบรางจืด ดอกรางจืดจะเป็นสีม่วงนะคะ
ต้นใบเตยนะครับ เฮาสิหักเอาเลยนะครับ หักต้นมันเลย รางจืดนี่เป็นสมุนไพรพื้นบ้านของเฮาแบบตำอิดตำอิดเลยแหละนะครับเนี่ย <laughs> บ่ว่าสิถอนพิษนั่นถอนพิษนี่ ถอนแก้เบื่อแก้เมา อิหยังได้เบิดนะครับ ด้วยสมุนไพรใบรางจืด มื้อนี้เฮาสิใช้สมุนไพรรางจืดนี่แหละ แก้เก๊าท์ ลดกรดยูริก รวมถึงพวกที่เป็นรูมาตอยด์พร้อมนะครับ <laughs> แล้วก็มันก็สิลดอาการเจ็บปวด เจ็บเข่า เจ็บนำข้อนะครับ ด้วยนี่แหละสองอย่าง ใบเตยกับใบรางจืดนะครับ นี่ไปหามากันเด้อ ไปหามา การเอาใบรางจืดมาทำเป็นสมุนไพรนะครับ เฮาสิเอาใบกลางแก่กลางอ่อนนะครับ ประมาณจังซี่นะครับ นี่ก็เอาจากห้าหกใบนะครับ ห้าหกใบโดยประมาณนะครับ ใบเตยก็สิประมาณจังซี่นะครับ ใบน้อยใบใหญ่ก็แล้วแต่นะครับ พร้อมกับใบรางจืดประมาณห้าหกใบนะครับ จังซี่นะครับ เอาจังซี่ เฮาเอาไปล้างน้ำให้สะอาดนะครับ แล้วก็มาต้มรวมกันเลยนะครับ ต้มรวมกัน โดยที่ประมาณนี้นะครับ สมุนไพรประมาณนี้ก็ใส่น้ำประมาณ 1 ลิตรครึ่งนะครับ 1 ลิตรครึ่ง ถ้าสิทำเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ โดยที่เฮาเพิ่มปริมาณเอา ถ้าเฮาทำเยอะ เฮาก็ต้มเสร็จแล้วเฮาก็กรอกใส่ขวดใส่หยังไว้ แช่ตู้เย็นไว้นะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ อันใบรางจืดนี่สดหรือแห้งก็ได้นะครับ บ่เป็นหยังนะครับ วิธีการกินลดกรดยูริกแก้เก๊าท์นะครับ ก็กินประมาณครึ่งแก้วหรือประมาณ 1 ถ้วยกาแฟ ตอนก่อนนอนยามมื้อแลงนะครับ คือก่อนนอนนั่นแหละเฮากินนะครับ ให้กินอาทิตย์หนึ่งนี่ให้กินประมาณ 3 ถึง 4 มื้อนะครับ 3 ถึง 4 ครั้งนะครับ แล้วก็เว้นระยะจาก 2 มื้อหรือ 3 มื้อนะครับ ก็ค่อยมากินนะครับ คือ 1 อาทิตย์กินประมาณ 3 ถึง 4 ครั้ง แล้วก็เว้นจากมื้อ 2 มื้อ 3 มื้อจังซี่นะครับ เพื่อลด เพราะว่ารางจืดนั่นมันมีผลนะครับ มันมีผลต่อร่างกายของเฮามาก บ่ว่าปวดนำข้อเนาะ นำข้อเข่าข้อขาอิหยังก็สิลดลงนะครับ รวมถึงกรดยูริกแล้วก็เก๊าท์พร้อมนะครับ ลดลงอีหลีนะครับ ตามสูตรนี้ ตุ่มมดมานล่ะวะติ <laughs> ก็เอาแค่ใบรางจืดจักสี่ห้าใบนะครับ ไปต้มน้ำประมาณลิตรหนึ่งนั่นแหละ ก็กินประมาณครึ่งแก้วหรือว่าถ้วยกาแฟนะครับ กินแล้วเฮาก็ ถ้ากินแล้วเฮาขอให้เอาใบรางจืดนี่มาขยี้ ขยี้แล้วก็ทาหม่องที่มันเป็นลมพิษนะครับ ทาไปเลย จักสองสามเทื่อนี่ ลมพิษบ่อยู่นะครับ อยู่บ่ได้ ใบรางจืดไล่ไปแล้ว <laughs> เปิดอาดลาด <laughs> อันนี้อีหลีนะครับ ของดีบ้านเฮาง่ายๆ นะครับ เพราะว่าสิ ไอ้พวกที่ปวดตามข้อตามเข่าตามนั่นนะครับ เนื่องจากกรดยูริกมันสูงนะครับ เฮาก็เอานี่ไปแก้ลดกรดยูริก พวกอาการปวดก็สิลดลง รวมถึงคนที่เป็นเก๊าท์ก็สิลดลงตามลำดับนะครับ แล้วก็ไอ้ตุ่มมนมานหรือว่าลมพิษนี่ เปิดอาดลาดไปแล้วบ่อยู่นะครับ อันนี้อีหลีนะครับ ด้วยใบรางจืดของดีบ้านเฮา ของดึกดำบรรพ์นะครับ ใบรางจืด ไผเป็นลองได้บ่เสียหายนะครับ อาการตามที่ว่าก็สิลดลงแล้วก็ดีขึ้นอีหลี